เอาละค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้นะคะ ก็เจอกันอีกแล้วเช่นเดิมเช่นเคยเลยกับป๊อปคอร์นนะทุกคน เออวันนี้นะคะป๊อปคอร์นก็พามาในเกมสาวถ้ำนะจ๊ะ เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำอ่ะ จะเป็นยังไงโอเคไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ดูทุนก่อนมาด้วยทุนแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะทุกคน ขอไปที่ทุนสิบเก้าบาทก่อนเลยละกัน bet บาทนะ ไปที่ bet บาทนะ ขอไปที่ bet บาท อ้าว กลับบ้านไหมเนี่ย ได้กลับบ้านไหมเนี่ย โอ้ย ถ้าหมดก็คือเลิกเล่น <laughs> โอเค สวย สีม่วงมาเถอะ โอ้โห อดเลย นึกว่าสีม่วงจะมา โอ้โห สี่สิบบาทต่อชีวิตนะ สี่สิบบาทต่อชีวิตนะทุกคน ทุนสิบเก้านะ เอาดีๆ ได้ไปต่อถึงไหนเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะคะ ป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะ โอเคปะ โอเคปะ โอ้โห ไม่เข้า scatter ว่ะ ไม่งั้นมีลุ้นนะ <laughs> ไม่งั้นเราได้ลุ้นนะ เราได้ไปอีกยาวๆเลยนะ ทุนสิบเก้าบาทของเราเนี่ย เฮ้ย สวย ตัวแพง ตัวแพง โอเค สิบเต็มช่องไปเลยครับ อือหือ เดี๋ยวห้าถึงห้าสิบเราซื้อไปเลย โอเคเลยทุกคน ยี่สิบสามบาทถือว่าปัวนะ เอาจริง เอาจริงถือว่าปัวนะ โอเค สีแดง สีแดง โอเค สวยครับ สั่งได้ดังใจแบบนี้ เราจะเล่นทุนน้อยๆ เราต้องเล่นเกมที่เรา เชี่ยวชาญและชำนาญการนะทุกคน <laughs> เออ สีชมพูมาปะ โอ้โห สีฟ้าสวย สวยครับ ไหลยาวไปดี เออ เป็นไงล่ะ โอ้โห แม่ ไม่หยุด ไม่หย่อน ไม่พักกันเลยทีเดียวเชียว โอเค จัดไปดอกเดียว สามร้อยหกสิบสาม บาท bet บาทนะเนี่ย ไม่อยากจะขอ ไม่อยากจะขอพูด bet bet แพงเลย โอ้โห เมื่อกี้เต็มช่อง โอ้โห สองร้อยยี่สิบ บาท เอาไง เอาไง เพิ่ม bet ดีไหม เพิ่ม bet ดีไหม หรือเอาไง แต่ยังไม่เข้าฟรี ขนาดยังไม่เข้าฟรีนะเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวหมดนี่ก่อน โอ้โหแม่ โอเค scatter มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับสาวถ้ำสาวใจนะจ๊ะ เป็นยังไง บอกแล้วว่านางเลิศ ก็แล้วแต่อารมณ์ของนางนะ บางวันนางก็ไม่ได้ใจดีแบบนี้ บางวันนางก็เป็นสาวนาเกลือ แล้วแต่นางอยากจะเป็น ในแต่ละวัน <laughs> เออ ว่าไม่ได้เด้อ เออ bet บาทนะ มาดูฟรีของ bet บาทกัน มาดูฟรีของ bet บาทกันเลยละกัน ว่ายังไง โอ้โห ลุ้นฟรีในฟรีอะ โอ้โห ฟรีในฟรีจ้า ฟรีในฟรีไปเลยจ้า โอ้โห สวย โอ้โห ฟรีในฟรีไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อย เอาดิ เอาดิ bet บาทอะ ใครว่าธรรมดา ใครยังไม่เคยเล่น bet บาทนะ ลองนะ ลองนะ ลองได้เลยนะจ๊ะ บอกเลย ว่าปัวปังแน่นอน โอ้โห สวยครับ คูณยี่สิบหกแล้วนะทุกคนไม่ธรรมดานะเอาจริง โอ้โหย โอ้โหยขอ ขอแบบดอกใหญ่ๆสักทีหนึ่งได้ปะ โอ้โหยยี่สิบ โอเค โอเค แปดร้อยนะ เบ็ดบาทนะเนี่ย เอาไง โอ้โห โอเค พอเข้าใจได้ โอเค เออ ลุ้นฟรีอีกแล้ว ลุ้นฟรีอีกแล้ว ได้ลุ้นฟรีอีกแล้ว มาเปล่า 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 โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง เอาดิ สวยงามตามท้องเรื่องไปเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เอาจริงเบ็ดบาทจบคลิปปะเนี่ย เบ็ดบาทจบคลิปปะเนี่ยทุกคน ปังนะว่าไม่ได้ ลืมกดเริ่ม โอเคขอโทษ Scatter แตกหน่อย แตกหนักๆหน่อย แตกหนักๆได้เปล่า เอาหอย โอเค คูณไปแล้ว คูณสิบไปแล้ว โอ้ย สีฟ้าไม่มาเนอะ ถ้าสีฟ้ามาก็คือสุดปังค่ะเมื่อกี้ โห ฟรีในฟรีอีกแม่ ว่าจะเพิ่ม bet ให้นะ bet บัตรก็คือเข้าดีไม่ไหว ว่าจะเพิ่ม bet ให้ก็คือ bet บาทเข้าดีไม่ไหว ไปรีบไปรีบไปรีบไป รีบไป จะไป bet อื่นแล้ว โอ้โห โอเค แปดสิบหกบาทปังอยู่เด้อ คูณยี่สิบอ่ะ โอเค คูณยี่สิบ ไม่ มัน มันไม่ค่อยไหลยาวๆเนาะ โอเค เกือบพันละ เอาดิ เอาไง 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 อ่ะ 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 เอาแบบว่า ห้าสิบเลยปะ เออ เอา สิบหมุน ไป ห้าสิบ ห้าสิบ ไป ไป ไปหนักๆ สีม่วงไหลสวย โอ้โหย โอ้โหย มาแบบนี้สวยครับ สีฟ้ามาเป้า ช่องแรก สีฟ้ามาเป้า ช่องแรก ขอสีฟ้า สีฟ้ามาจังหวะนี้ โอ้โห หมื่นสองแม่ ไปนอนแล้ว ไปนอนแล้ว จริง ไม่อยู่แล้ว โอเค แบบนี้ ต้องแบบนี้ เอาดี เอาดี โอ้โห หมื่นสี่ หวานหวานเลย หวานหวานเลย <laughs> หวานสองร้อยไปเลย หวานหวานเลยนะ เอาจริง ก็คือหวานหวานเลย เดี๋ยวหมดสิบหมุนนี่ก็จะไปละ โอเคปะ โอ้โห ไหลไม่หยุดเชียร์ ไหลไม่หยุดเชียร์ โอ้โห แต่ละดอก โอ้โห ว่าไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย แต่ละดอก สิบไหลมาอีก โอเค ไหลคิงปะ คิงเต็มช่อง โอ้โห หมื่นเจ็ดแม่ เอาอะไรมาไม่ปังอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวพอกันเท่านี้เลย เดี๋ยวปิดคลิปกันเท่านี้เลย ทุกคนอยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูนะ คอมเมนต์ได้นะ ทุน สิบเก้า บาท แตกหนักแตกเต็มขนาดนี้ โอ้โห แม่ยอมแล้ว ต้องไปแหละ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ป๊อปคอร์นด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ